นี่เลยนะครับทุกท่านเนาะนะ มาดูกันนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ ผมเจอหลายต้นมากเลยเนาะข้างทางนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าต้นกระเจานานะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างไรมาดูเนาะ ลักษณะลำต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นต้นไม้พุ่มเนาะ นี่เลยนะครับ กระเจานานะ เป็นไม้พุ่มข้างทางนะครับลำต้นจะสีแดงนะครับ ย้ำเลยว่ากระเจานาจะมีลำต้นที่สีแดงนะครับ อยู่ตามไร่ตามนาเราจะเยอะมากนะ ตามป่าละเมาะนะครับ ต้นจะสีแดงนะครับ เป็นไม้พุ่มเนาะกระเจานาจะเป็นไม้พุ่มนะครับ ย้ำเลยเนาะ ในแถบพื้นที่นะครับ ทั่วภูมิภาคนะ รวมถึงภาคอีสานก็จะเยอะนะครับสำหรับต้นกระเจานานะ หลายท่านหลายคนนะครับ อาจจะมองข้ามนะกระเจานาเป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับ มาดูลักษณะใบของเขานะครับ ต้นอ่อนจะใบสีเขียวนะครับ แต่กระเจานานะครับ ต้นแก่บางสายพันธุ์ก็จะสีนี้นะครับนี่เลย สีสวยมากนะครับลำต้นก็แดงนะครับ ใบก็แดงนะครับ ถ้าไปปลูกประดับตามบ้านนะครับ ผมว่าจะสวยมากกว่ายิ่งขึ้นเนาะหลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ ข้อดีนะครับคือใบของเขาจะสวยนะครับ พี่น้องดูดีๆนะครับ รอบใบจะหยักอย่างนี้เลยนะครับ ใบจะแกมสี แดงออกชมพูนะครับ สวยงามมากนะครับ ก้านก็จะสีแดง ส่วนลำต้นนะครับลำต้นก็จะสีแดงเช่นกันเนาะกระเจานาจะมีลำต้นที่สีแดง จะมีใบนะครับที่สวยงามมากนะครับ ใบส่วนอ่อนๆส่วนยังไม่แก่จะสีอย่างนี้นะครับ นี่เลยเนาะ จะสีเขียวแกมม่วงนะพี่น้องนะนี่เลยนะจะสีเขียวแกมม่วงนะสำหรับใบที่ยังไม่แก่นะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาดูนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยเนาะนี่นะครับสำหรับใบสีเขียวอย่างนี้นะครับ รอบใบก็จะเป็นรอยหยัก จะมีสีแดงแกมสีส้มเนาะนะ มาดูนะครับในลักษณะดอกอื่นๆนะกระเจานานะครับ คนอีสานในบ้านเราก็น่าจะรู้ดีนะครับ รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนาะจะรู้ดีเนาะต้นกระเจานาจะเป็นยังไง ลักษณะดอกของเขาจะสีเหลืองอย่างนี้นะครับ กระเจานาเนาะ นี่เลยให้พี่น้องดูกันชัดๆเลยนะครับ ดอกกระเจานาจะสีเหลืองอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลย สีเหลืองอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เป็นกีมดอกขึ้นอย่างนี้นะให้พี่น้องสังเกตดูนะ ว่าต้นนี้คือต้นกระเจานานะครับลำต้นจะหยาบนิดนึงนะครับ ลำต้นจะหยาบเนาะผมจะเด็ดให้ดูนี่นะกระเจานาลำต้นจะหยาบนะเป็นไม้ ตระกูลที่ อยู่ตามไร่ตามนานะครับ ตามนาจะเยอะเนาะในไร่ในนานะครับ มันจะชอบน้ำมาก มาดูลักษณะผลของเขาเนาะนี่นะครับ ผลที่ออกตามช่อดอกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆเอเลี่ยนเลยพี่น้องเนาะลักษณะผล นี่นะครับผมจะซูมให้ดูชัดๆเนาะ ผลของเขาจะลักษณะนี้นะครับรวมถึงนะครับก้านก็จะสีแดงนะครับสวยงามมากเลย มาดูประโยชน์นะครับประโยชน์ในด้านอื่นๆของต้นกระเจานากันบ้างนะครับ นี่เลย ส่วนประโยชน์นะครับในด้านเนาะ ลำต้นนะครับมันจะคล้ายปอเนาะ ลำต้นนะครับเหนียวนะครับสามารถลอกเปลือกของต้นกระเจานาได้นะครับนี่นะครับ ลอกเปลือกออกมาทำเชือกได้นะครับมาหมุนรวมๆกันทำเชือกได้นะครับมันจะเหนียวมากเลยนะครับประโยชน์ และประโยชน์ในทางหนึ่งนะครับเป็นไม้ประดับได้สวยนะครับถ้าไปปลูกอยู่บ้านเนาะ เวลาแก่ตัวมานะครับ ต้นกระเจานาจะมีใบที่สีแดง สดตามที่ข้างต้นคลิปนะครับนี่เลยนะจะมีใบที่สีแดงก้านแดงต้นแดง จะเป็นพืชที่สวยงามมากนะครับสำหรับธรรมชาติเลยเนาะ ส่วนนะครับสรรพคุณทางยาก็มีไม่มากนะสำหรับต้นกระเจานานะเมล็ดและใบนะครับสรรพคุณนะครับ เมล็ดมีรสเมาเบื่อนะครับ ใบรสขมเล็กน้อยนะครับต้มน้ำดื่มนะครับแก้ร้อนในทำให้เลือดเย็นนะครับ พอกแก้พิษแก้บวมทาแก้ผิวหนัง ผิวหน้านะครับตาแดงบวมนะครับ <coughs> ผิวหน้าแดงบวมนะครับขออภัยไม่ใช่ตาแดงนะครับผิวหน้าบวมนะครับแดงนะครับแก้อุจจาระเป็นเลือดแก้เจ็บคอแก้พิษปลาปักเป้านะครับ นิยมใช้ชนิดฝักยาวนะ ชนิด สายพันธุ์ที่มีฝักยาวๆก็สายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์ที่ผมกำลังแนะนำเพื่อนอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็แนะนำพี่น้องอยู่ตอนนี้นะครับ ย้ำนะครับว่านะครับถ้าจะทำกินจริงๆนะครับให้นะครับไปปรึกษาแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนโบราณดูก่อนนะครับเพราะ ต้นชนิดยาชนิดนี้นะครับมันแอบแฝงไปด้วยพิษนะครับมีพิษเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้ไปทำกินเองนะครับให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณดูก่อนนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระเรื่องพืชผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับต้นกระเจานานะครับมีทุกพื้นที่ในแถบภาคอีสานและภาคอื่นๆนะครับ